รถยนต์ไฟฟ้า Tata Harrier EV ปี 2025 มาถึงแล้ว และนี่ไม่ใช่แค่ SUV ไฟฟ้าธรรมดาธรรมดาแต่มันคือการประกาศวิสัยทัศน์ใหม่ของ Tata Motors ที่กำลังมุ่งสู่อนาคตแห่งการขับเคลื่อน เมื่อแรกเห็น Harrier EV ก็ดึงดูดสายตาทันทีด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยและทรงพลัง ไฟหน้า LED แบบแยกดีไซน์ใหม่คมชัดลงตัวกระจังหน้าถูกออกแบบให้ปิดสนิท และเส้นสายที่เน้นอากาศพลศาสตร์บ่งบอกอย่างชัดเจนว่านี่คือยานยนต์ที่ถูกสร้างมาเพื่อยุคใหม่แห่งการเดินทาง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราทันสมัยที่ผสมผสานกับความสะดวกสบาย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เป็นจุดศูนย์กลาง มาพร้อมการเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อ รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมด้วยระบบ Interface AI รุ่นล่าสุดจาก Tata ที่ชาญฉลาดและใช้งานง่ายขึ้นกว่าที่เคย แผงหน้าปัดดิจิทัลระบบไฟสร้างบรรยากาศ และวัสดุตกแต่งคุณภาพสูงล้วนช่วยยกระดับห้องโดยสารให้หรูหราและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน แต่เสน่ห์ที่แท้จริงอยู่ใต้พื้นรถ Harrier EV ขับเคลื่อนด้วยสถาปัตยกรรม Gen 2 EV ของ Tata ที่มอบระยะทางวิ่งมากกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ทำให้เป็น SUV ไฟฟ้าสำหรับการเดินทางระยะไกลอย่างแท้จริง อีกทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วพิเศษ เติมพลังจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงช่วยให้คุณใช้เวลาบนท้องถนนมากขึ้น และรอคอยน้อยลงพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่ ที่ไม่เพียงแค่ประหยัดพลังงานแต่ยังทรงพลังให้แรงบิดทันทีมอบความมั่นใจทั้งบนถนนไฮเวย์และเส้นทางทุรกันดาร ในด้านความปลอดภัยทาทายังคงรักษามาตรฐานที่สูงไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม Harrier EV มาพร้อมเทคโนโลยี ADAS ระดับ 2 กล้องรอบคันระบบตรวจจับจุดบอดและถุงลมนิรภัยรอบคันถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องคุณและครอบครัวในทุกเส้นทาง ความแข็งแรงของโครงสร้างและคุณภาพการประกอบแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ เพื่อมอบความอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย สิ่งที่ทำให้ Tata Harrier EV 2025 โดดเด่นจริงๆ คือการผสมผสานความยั่งยืนเข้ากับความเป็นจริงในการใช้งาน มันไม่บังคับให้คุณต้องเลือกระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ให้ทั้งสมรรถนะระยะทางดีไซน์และเทคโนโลยีครบถ้วนในคันเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่ในเมืองที่มองหาความหรูหรา หรือเป็นนักผจญภัยที่ต้องการความสามารถ Harrier EV พร้อมตอบโจทย์คุณอย่างเต็มที่ นี่ไม่ใช่เพียงแค่อนาคตของทาทามอเตอร์เท่านั้น แต่มันยังสะท้อนภาพอนาคตขององค์การขับเคลื่อนไฟฟ้าในอินเดียและทั่วโลก Tata Harrier EV 2025 ไม่ได้มาเพื่อเดินตามเทรนด์แต่มาเพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่